เริ่มกันที่สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียนนะคะก็ออกมายืนยันแล้วค่ะว่าการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพนะคะที่แต่เดิมทีแรกจะแข่งขันกันในช่วงปลายปีนี้จะไปแข่งขันกันในปีหน้านะคะช่วงเดือนเมษายนค่ะ สหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือว่า AFF นะคะออกมายืนยันค่ะว่าการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนหรือว่า AFF จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 เมษายนจนถึง 8 พฤษภาคม 2564 นะคะเดิมทีค่ะแผนการแข่งขันก็คือจะแข่งขันในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2563 แต่ด้วยมาจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ก็เลยทำให้การแข่งขันจำเป็นจะต้องเลื่อนออกไปก่อนค่ะ โดยหลังจากนี้นะคะ AFF ก็จะประสานงานกับสมาคมสมาชิกและก็พันธมิตรต่างๆค่ะเพื่อที่จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปต่อกันที่ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตซอลไทยลีก 2020 นะคะออกมาเปิดเผยโปรแกรมการแข่งขันในเลกที่ 2 ค่ะโดยจะกลับมาแข่งขันในวันที่ 10 ถึง 11 ตุลาคมนะคะแล้วก็จะแข่งขันกัน 6 นัดไปสิ้นสุดวันที่ 7-8 พฤศจิกายนจากนั้นจะให้พักทีมชาติเพื่อไปลุยศึกฟุตซอลไทยแลนด์ไฟท์ 2020 ระหว่างวันที่ 19-22 พฤศจิกายนแล้วก็ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย 2020 ที่คูเวตนะคะ 2-13 ธันวาคมแล้วก็จะไปสิ้นสุดฤดูกาลในเดือนมกราคมปี 2564 ค่ะ ทางนี้การแข่งขันในเลกที่ 2 นะคะก็ยังคงใช้สนามกลางในการแข่งขันค่ะก็คือบางกอกอารีนาแล้วก็กีฬาเวทไทยญี่ปุ่นดินแดงเป็นสังเวียนฟาดแข้งและก็จะเปิดให้แฟนๆกีฬาได้เข้าชมจำนวนไม่เกิน 1,000 คนค่ะ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกวันนี้มี 4 คู่ด้วยกันนะคะคู่ 11:30 น. PTT Blue Wave ชลบุรีจะเจอกับสิงห์สมุทรสาครค่ะบ่าย 2 BKC ปราจีนบุรีไฮเวย์นะคะเจอกับธรรมศาสตร์สเตเลียน 4:30 นค่ะเกษมบัณฑิต FC เจอกับแบงคอก BTS และ 1 ทุ่มตรงค่ะบางกอกซิตี้เจอกับม.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ